ใน Kepware นะครับ Kepserver EX เนี่ยจะมี plugin ที่ใช้ในการ logging ข้อมูลเป็นแบบ OPC HDA นะครับ หรือ History Data Access นะครับ Kepserver เนี่ย plugin ตัวนี้นะครับ ก็จะชื่อว่า Local Historian นะครับ เราเลือกจาก drop down ตรงนี้นะครับ ตอนแรกเราอยู่ที่ Channel and Device เลือกจาก drop down เป็น Local Historian ตัวนี้จะเป็น OPC HDA Server เป็น plugin ที่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ หลังจากที่ Record ข้อมูลเก็บไว้ใน HDA plugin ของ Kepserver แล้วนะครับ SCADA อื่น ๆ ที่สนับสนุน OPC HDA ที่สนับสนุนนะครับ OPC HDA Client เนี่ยก็สามารถดึงข้อมูลไปดูได้นะครับ เพราะว่าตัว Kepserver เนี่ยเก็บไว้อย่างเดียว จะดูเป็นแบบกราฟแบบชาร์ตเนี่ยไม่ได้นะครับผม ทีนี้ในตัวอย่างนี้เราจะใช้ Genesis 32 เนี่ยมาดึงไปดูนะครับว่าเอามา plot กราฟแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราต้อง logging ก่อนนะครับ logging โดยที่การ logging เนี่ยก็ใช้กับ OPC ของ Kepserver เท่านั้นนะครับ ใช้กับ OPC อื่นเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็น plugin ของ Kepserver EX นั่นเอง หลังจากที่เราเลือก Local Historian ให้คลิกตรง click here to create new data store จะปรากฏหน้าต่าง wizard ขึ้นมาบอกว่าจะเก็บ Data เนี่ยไว้ที่path ไหนนะครับ คลิก next ต่อไป เราจะ import ข้อมูลเก่ามาจากที่อื่นไหม ถ้าไม่ก็ next ต่อไป Rollover setting คือจะเก็บไว้กี่วันนะครับ แล้วก็คือหมายความว่าถ้าเกินจำนวนวันนี้แล้วมันจะสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ จะสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา นั่นหมายความว่าเราจะเก็บแต่ละไฟล์นะเราจะเก็บไว้กี่วัน โดยที่แต่ละไฟล์เนี่ยไม่ให้เกินกี่เมกะไบต์ อันนี้คือ2กิกะไบต์นะครับ จากนั้นก็คลิก next ต่อไป แล้วเราจะเก็บไว้กี่ไฟล์ล่ะ หรือว่าเก็บไว้ตลอดไปนะฮะ เราจะเก็บไว้กี่ไฟล์นะครับ เราสามารถเลือกได้เช่น เก็บไว้ 30 ไฟล์อย่างนี้เป็นต้น ในที่นี้ผมไม่ระบุนะครับ คลิก next ต่อไป เขาก็จะโชว์ summary ว่าเรา config อะไรไป กดปุ่ม finish ทีนี้เขาจะสร้างกรุ๊ปขึ้นมาชื่อว่ากรุ๊ป1ให้เราคลิกขวาแล้วเลือก browse for tags ก็คือเอาสัญญาณมาจาก Kepserver นั่นเองนะครับ คลิกเข้าไป ก็ไปเลือก Channel แล้วก็ตัว device ที่เราต้องการในที่นี้ผมจะเอาสัญญาณจาก Simulator ของ Kepserver เข้ามาดูนะครับ เอาสัญญาณอะไรบ้างกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ก็ได้นะครับ Random 1 Random 2 Ramp 3 แล้วก็กด Apply ตัว scan rate ของแต่ละสัญญาณเนี่ยนะครับของสัญญาณที่เราเลือกมาทั้งหมดเนี่ยนะครับจะเป็นตัวบอกว่าเราจะเก็บโดยละเอียดเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็น collection ได้ด้วยนะครับ ก็คือ scan rate จะเท่ากับ collection rate เลย ถ้า scan rate เท่ากับ 1,000 millisec ก็คือ 1 วินาที ถ้าสัญญาณมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆ 1 วินาที เขาก็จะเก็บทุกๆ 1 วินาที ถ้าเราต้องการให้หยาบกว่านั้น เช่นทุกๆ 5 วินาที ก็พิมพ์ 5,000 เข้าไปนะครับ จากนั้นคลิกโอเค เท่านี้แหละครับ แค่นี้ ตอนนี้เก็บแล้วนะครับ ถ้าต้องการที่จะ stop ก็กดปุ่ม stop ตรงนี้นะครับ disable ถ้าต้องการ start ก็อย่างนี้นะครับ start ได้เลย ตัวนี้จะทำงานเป็น service ได้นะครับ พร้อมกับ Kepserver EX นั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเราเก็บแล้วนะครับ ตัวนี้จะเก็บ collection ทุกๆ 5 วิ รอสักพักหนึ่ง เราเปิด GraphWorX ขึ้นมา เอาตัว Trend Viewer มาดูนะครับ GraphWorX ก็ Start Menu Iconics Genesis 32 แล้วก็เลือก GraphWorX นั่นเอง แล้วเอาตัว Trend Viewer ActiveX Control มานะครับ ตัวนี้สามารถดึงข้อมูลจาก OPC HDA ได้นะครับ เราดับเบิลคลิกเข้าไป ที่แท็บ Pen เลือกปุ่ม Tag Menu แล้วเลือก History Tag แตกกิ่งไปยัง My Computer นะครับ Kepserver EX ก็จะเจอสัญญาณที่เราเลือกไว้นะครับ ว่าจะ logging กี่สัญญาณชื่ออะไรบ้าง เราจะเอาทั้งหมดหรือจะเอาบางตัวก็ได้ดับเบิลคลิกเลือกเอานะครับ ถ้าจะ delete บางตัวก็คลิกขวาเลือก delete ได้นะครับ อันนี้ผมเอา 2 สัญญาณคือ ramp 3 กับ random 1 คลิกโอเค นี้สัญญาณเราไม่รู้สเกล เราอาจจะดับเบิลคลิกเข้าไปที่สัญญาณแต่ละตัว ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัวแรกไปที่แท็บ range เลือกเป็น auto scale เช่นเดียวกันกับสัญญาณที่ 2 นะครับ โอเค โอเค พร้อมที่จะรันแล้วคลิก run time อันนี้คือข้อมูลที่ดึงมาได้นะครับจาก OPC HDA ของ Kepserver EX ถ้าเราต้องการที่จะ export ข้อมูลออกไปก็ดับเบิลคลิกนะครับที่ Trend Viewer แล้วก็ pause ไว้นะฮะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะ export ข้อมูล โดยการเลือกที่ไอคอน statistic ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเครื่องหมายถูกตรง include sample แล้วก็ save as ไปเลย save as เป็นไฟล์ชื่ออะไรไว้ที่ไหนนะครับ save ไว้ใน my document สมมติ กดปุ่ม Save แค่นี้แหละครับ ข้อมูลก็จะถูก Export ออกไปเรียบร้อย เมื่อไปเปิดดูก็จะพบข้อมูลแบบนี้นะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ Export ออกไปได้